Hi สวัสดีทุกคน ผมเคมีนะฮะ แต่ว่าผมมีเรื่องจะบอกก็คือ ผมได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะ เปลี่ยนเป็นพี่พอสหรือพอสนะฮะ คือที่ผมเปลี่ยนชื่อเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือ ผมชอบชื่อนี้มาก แล้วก็ทีเนี้ยไปขอให้แม่เปลี่ยนชื่อให้ แล้วทีนี้แม่ก็อยากได้ชื่ออะไรก็เปลี่ยนเอาเลย ผมก็เลยใช้ชื่อนี้ ผมชอบชื่อนี้มาก แล้วก็อีกอย่างผมเพิ่งมีเวลาว่าง เพราะว่าเมื่อวานสอบเสร็จแล้วนั่นเอง คือแบบหนักมาก ตั้ง9วิชาเนี่ย คือแบบ สุดยอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมากที่ผ่านมาได้อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้ววันเนี้ย ผมกลับมาเล่นเองดีกว่านะฮะ ให้เพื่อนเล่นคือแบบมีแต่งานงอกอย่างเดียวเลย โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะผมทรัพยากรเริ่มฟื้นแล้ว เพราะว่า ให้เพื่อนเล่นให้ไง ก็ห้ามมันสุ่มอะไรเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยมานั่งเล่นเอง ทรัพยากรก็มีเท่านี้ แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ก็คือป้ายอนฮีนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตเมินกับ ตรงยังอยู่ โอเค นี่ฮะ เขาจับมือกับพวกเกมเกาหลีทั้งหมดเลย สุดยอดมากที่แน่ๆคือผมอยากได้ตัวละคร Seven Knights นะฮะ ก็คือป้ายอนฮีนั่นเองนะฮะ จุดๆนี้ แล้วก็มีรูดี้ไหม โอ้ ว้าว สะสมครบ 30 ใบแลกได้ แพงนะแม่ แม่ยันฮีจ๋า แม่แพงมากเลยนะแม่ ขออนุญาตดูไปทีละอันเลยนะฮะ คือ อันนี้ผมไม่มีการอ่านอะไรมาเลยนะ คือแบบ นั่นแหละ <laughs> ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็คือแบบ จีจีนะฮะ โอเค ไหนละ รูดี้ รูดี้เราอยู่ไหนอ่ะ นี่ภารกิจยังอยู่นะฮะ โอเค ผมได้แต่อันเนี้ยยังบินไม่ครบเลยอะ <laughs> ยังเล่นไม่ครบเลยด้วยซ้ำ โอเค เอาไงดี สุ่มไหม เนี่ยผมอยากได้เหมือนกันนะ แต่คือแบบต้องสุ่มหาเอาเหรอ ขออนุญาตสุ่มแพ็คนี้ก่อนนะฮะ สุ่มไปครับผม 5,000 ครับผม ขอให้ได้ ขอให้โดน เอา อเดะ อเดะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ขอสุ่มจี้เก่าๆหน่อยนะ โป๊ะเขาให้ โอ้โห โป๊ะเขาให้ โอ้โห มันต่างกันตรงไหนนะฮะ ถามจริงๆเหอะ โอ้ย เฮ้ย เซ็งเป็ด อยากสุ่มมา อยากสุ่ม ไปสุ่มมาสัก500เพชรดีกว่า 500เพชรครับผม ป้าบเขาให้ได้หรือเปล่า ได้มาชิ้นหนึ่ง อือฮึครับได้ตั้งชิ้นหนึ่งเนี่ย แล้วก็ลองสุ่มนี้ดูนะฮะ แต่กันนั้นผมขอเวลาสักครู่นะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งจริงๆเอาละครับผมมาแล้วนะฮะโอเค กดสุ่มแพ็ค1,200กันดีกว่าครับผมจะได้อะไรขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้สิ่งดีๆด้วยเถอะนะจ๊ะขอร้องล่ะ สุ่มไป ชืบโอ้โหเอแน่นอน เฮ้ยได้2อันเองอ่ะ โอเคเพื่อป้ายอนฮีเราทุ่มได้ ขอให้ได้ของดีหน่อยชึบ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  ได้ตั้งอันหนึ่งเนี่ย <laughs> ขอพัน6,000เอ้ย7กล่องนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะฮะพอละหมด ชึบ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  โอ้ได้มา2อันโอเค โอเคโอเค โอเคมาก โอเคได้อีก1อันครับผม ชึบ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 โอเคได้1อันครับผม ชึบโอเคไม่ได้ฮะ ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผม ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ โอ้ยจะหมดเอาเยอะทั้งนั้นเลยอะไม่มีได้ครับผม ได้ไหมไม่ได้ครับ ขอหน่อยเถอะนะ ไม่ได้ครับ ได้ไหมไม่ได้ครับ ได้ไหมไม่ได้ครับได้ไหม ไม่ได้ครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับ ออกหน่อยนะขอหน่อย ไม่ออกเลยอะออกยากมากเอาจริง ออกนะก็ดีนะ ชึบโอ้ได้ตั้ง1ชิ้นแน่ โอเค ออกหน่อยชึบไม่ออกครับผม ไม่คิดอยากออกกันบ้างเลยเหรอเลิกหืโอ้ โอเคได้ออกไหมไม่ออกครับ โอเคออก1ชิ้นไอ้กล่องเนี้ย คือเป็นใบเรียกเช่า7วันนะฮะ เล่นได้50ครั้ง ภายใน7วันแต่ผมยังไม่เลือกใช้นะ ควรสุ่มต่อดีไหมอะทุกคน โอ้ย เนี่ยตั้งใช้ตั้ง30ใบแน่ แล้วก็สุ่มด้วยไอเนี่ยคือใบสุ่มนะ ถ้าอยากได้ป้ายอนฮีจริงๆอ่ะ50ใบ50ใบไม่ใช่น้อยๆนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะยอนฮี อ๋อใช่ใช่ นี่ 2,000 <laughs> อย่าหาทำเด็ดขาด <laughs> เออ ออกสักใบหนึ่งไม่ได้เหรอ เออไม่ได้ เออ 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 นี่ขนาดเขาแจกเพชรมาแล้วนะ อ่ะ สุ่มไม่หมดเลยละกันสำหรับป้ายอนฮี ป้าออกหน่อยนะป้านะ ชึบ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 ได้ทีละสองสามอัน ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย เอ็ดบวก โอ้โห ได้อันเดียว พวกคาฮอนทัน เออ ชึบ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 เลอบัง คิวปิด พอแล้วเรา สุ่มแพ็คพันพอ ได้2อัน อ่ะ หมดละ ตกใจนึกว่าได้เกสนะฮะ นึกว่าได้ปลาเกรส ฮ่า เสียดายจัง ได้มาแค่6อันเองอะ โอเค ช่างเหอะ สำหรับอีเวนต์นี้ก็คงจะจบอยู่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้ว จริงๆ ต้องขายของเขาด้วยไหม ต้องขายเขาด้วยหรือเปล่า ไม่ออกแบบนี้ไม่ขายให้แล้ว งอน
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปหรือเข้ากดหน้าเข้าอะไรนิดหน่อย ผมต้องขออภัยนะฮะ เพราะว่าผมจำไม่ได้จริงๆ เพราะไม่ได้เล่นเกือบเดือน เกือบ2เดือนอะไม่ได้เล่นเอง เพราะว่าให้เพื่อนเล่นให้ เพื่อนเล่นให้นางก็สุ่มดีไง นางแบบว่าเห็นเพชรเราเยอะก็เอาถลุงหมดเลย วันนี้ผมมาถลุงด้วยตัวเองนะฮะ โอเค ใครทำอีเวนต์ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ โชคดีมากของผมอะ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ทุกคนห้ามจำชื่อผมผิดนะครับ นะ <laughs> บายครับ